ทาง
หลอดมือให้ตรงอืม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำบุญนะคะที่วัดบางพลี วัดพระนอนนะคะ วัดพระนอนใหญ่ อ๋อมีสองวัดนะเธอ อันนี้ไม่ใช่วัดหลวงพ่อโตนะ
เนี่ย
ไม่เป็นไรก็มาสองวัดเลยมันอยู่ใกล้กันพี่เขาบอก อันนี้เขาไปดูวัดพระนอนอยู่ตรงไหนไม่รู้แหละ อยู่ข้างในโบสถ์นั่นมั้ง เห็นเจดีย์อยู่ข้างหลัง ไปจอดเสียบเหมือนรถคันนั้นนะ นะ ตอนนี้บ่ายโมงนะคะ มีตลาดนะคะ วัดพระนอน โอ้ดูเต่าเธอ นี่ไง ที่เราปลูกไว้อยู่บ้านเราต้นเท่านี้แล้วนะ โอ้เต่า อากาศดีมากเลยค่ะ เย็นสบาย สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยววัด หลวงพ่อนอนนะคะ จังหวัดบางพลีค่ะ อากาศเย็นสบายมาก โอ้มีท้าวเวสสุวรรณด้วยนะ มาขอพรท้าวเวสสุวรรณนะคะ ค้าขายเจริญรุ่งเรือง ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะคะ ลูกค้าที่ซื้อสูตรก็ขอให้ขายดีปังปังรวยรวยๆนะคะ ทุกคนทุกคนค่ะ สวยมากเลยนะ สวยงามมากค่ะ รัก ไหว้ได้เฉพาะข้างนอก เอาเธอดำถือไว้ก่อน หนึ่งของเธอ มาฝากอันนี้หน่อย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูพระนอนด้านในนะคะ นี่เราจะมาหยอด ทำบุญนะคะ
สุโขปุญญสะอุจโย การสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุข ขอผลบุญที่ท่านทำแล้วในวันนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ
สาธุ ทำทาน
ขอให้ท่านผู้ใจบุญ ทำทานในวันนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้รวย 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 เป็น ทุกคนจ้า
สาธุ
ขออิทธิผลที่ท่านทำแล้วในวันนี้จงเป็นบารมีต่อบุญต่อสมบัติของท่านทุกภพทุกชาติไปเทอญ
สาธุ เจ้ากรรมนายเวร นู่นไปตรงโน้นเนาะเพราะว่ามันคนละอย่างกัน อันนี้ดาวมฤตยูนี่คืออะไรไม่รู้นะ ติดไปก่อน
ลูกนิมิตตัวนี้
เอานั่นไงดาวมฤตยู
บอกดาวมฤตยู
<laughs> ลูกนิมิตเธอจะไป บูชาพระราหูนะคะ ขอให้สิ่งไม่ดีนะคะ ออกไปนะคะ ขอให้สิ่งดีๆเข้ามานะคะ พูดจามีแต่คนรักคนหลง สาธุ ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้มีแต่ สิ่งดีๆระหว่างทาง ขอให้เจอพบคนแต่คนดีๆ ติดทองหลังพระนะคะ ปิดทอง อันนี้พระนาคปกนะคะ เราจะไม่ลืม พญานาค <laughs> ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วนะคะ ไม่ให้ติด ไปแล้ว <laughs> จะบินไปไหนเนี่ย อากาศเย็นมากนะคะ ดูนะคะ ทองที่ตุ๊กจะติด <laughs> พญานาคไปแล้ว จะลงตรงไหนนะ จะลงตรงไหน ลงแล้ว ไม่ได้แล้วนะคะ ลงแล้ว สวยงามมากนะคะ ขอเดินวนหนึ่งรอบนะคะ นี่น่าจะเป็นพระสารีริกธาตุนะคะ อุ้ยเราไม่มีเหรียญทำไงอะ ใส่บาตรนะคะ เรางั้นเราใส่วันที่แฟนเกิดกับเราเกิดแล้วกันนะ วันพฤหัสนะคะ นี่แฟนเกิดวันพฤหัสนะ เหรียญ เราเกิดวันเสาร์นะคะ จะพาเดินดูนะคะ ด้านหลังนะคะ ส่วนมากคนจะไม่ค่อยติดทองด้านหลังนะคะ จะอยู่แต่ด้านหน้าเนาะ นะคะ ตรงนี้เป็นวัด วัดบางพลีนะคะ วัดบางพลี อันนี้นุต้องไม่แน่ใจว่าพระสังกัจจาย พระสังกัจจายนะคะ ค้าขายเจริญรุ่งเรือง เขาหยอดอะไรลงไปในท้องหรือเปล่า อ๋อไม่มีนะคะ ว่างเปล่านะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อวัดหลวงพ่อโตนะคะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ วัดหลวงพ่อโต